หังสัมมาสัม
พุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโล
กวิทูอ
นุตตโรปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุส
สานัง
พุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากา
ลิโก
เอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเว
ทิตาโพ
วินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามี
จิปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถ
ปุริสาบุคลาเอส
ภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย
อัญชลีกรณิโย
อนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัม
พุทโธเว
จาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร
ปุริสธรรม
สารถีสัทธาเทวมนุสานังพุท
โธภควาติสวาคาโตภควตา
ธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเว
ทิตาโพ
วินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยาทิทัง
จตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสาบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโย
ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย
อนุตตลังบุญญาเขตังโลกาสา
ติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโล
กวิทูอ
นุตตโลปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสานังพุทโธ
ภควาติสวา
คาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโก
ปัจจตังเวทิตาโพวินโย
หิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยาทิทังจตา ปุริสายุคานิ
อาถาปุริสาภุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโย
ปาหุ
นายโยทักขินายโยอัญชลีกลนิโยอนุตตรังปุญญาเขต
ตังโลกาสา
ติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัม
ปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธัมโมสัน
เทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโน
ภควะโตสาวกสังโฆโอจุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภควะโตสาวกสังโฆย
ยะทิทังจตาริ
ปุริสายุคานิอาถาปุริสาบุคลาเอสะภควะโตสาวกสังโฆ
อาหุนยโยปาหุนยโยทักขินายโย
อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติติปิโสภควาอะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิจาจรณสัมปันโน
สุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุส
สานังพุทโธภควาติสวากาโต
ภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
โอปนายิโก
ปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
โอชุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆยาติทังจตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสาบุคลาเอสะภควะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจรณสัมปันโน
สุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิ
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธัมโม
สันทิติโก
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพ
วินโย
หิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆ
ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามี
จิปฏิปันโนภ
ควโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสายุคานิ
อัตถปุริสาภุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ
อาหุนยโย
ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตัง
โลกาสาติติปิโสภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัตตาเทวมนุสสานัง
พุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโก
อากาลิโกเอหิปัสสิโก
โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถา
ปุริสาภุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ
อาหุนยโย
ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุต
ตลังบุญญา
เขตังโลกาสาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิจา
จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร
ปุริสธรรมสารถีสัตตา
เทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโม
สันทิติโกอากาลิ
โกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆอุจุ
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆ
ยาติทัง
จตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาภุคลาเยสะภควโตสาวกสังโฆ
อาหุนยโยปาหุนยโยทักขิ
นายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตลังปุญญาเขตังโลกาสาติติปิโสภควา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุ
สสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโก อกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโก
ปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ญายปฏิ
ปัจจตาริปุริสายุคานิ
อาถาปุริสาภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโย
ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย
อนุตตร
ปุญญาเขตังโลกาสาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโต
โลกวิทูอ
นุตตโรปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ
ภะคะวาติสวาคาโต
ภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจ
ตังเวทิตาโพวินโยหิ
ติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาทิทังจตา ลิปุริสายุคานิอาตา
ปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทัก
ขินายโย
อัญชลีกรณิโยอนุตตลังปุญญาเขตังโลกาสาติติปิโสภะคะวาอะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ
วิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถีสัต
ตาเทว
มนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโม
สันทิติโก
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพ
วินโย
หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิปัน
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี
จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาทิทังจตาลิปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโย
ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุต
ตละบุญญา
เขตังโลกาสา ติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัม
ปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตต
โรปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาก
ขาโตภควต
ตาธัมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเว
ทิตาโพวินโย
หิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
อุชุ
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโนภควโต
สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตา
ริปุริสายุ
ยุคานิอาถาปุริสาภุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโยปา
หุนายโยทักขินายโยอัญชลี
กาลนิโยอนุตตรัง
ปุญญาเขตังโลกาสาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัม
พุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโล
กวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ
ภควาติ
สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก
อากาลิโก
เอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆอุ
ชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามี
จิปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสา
บุคลาเอส
สะภควโตสาวกสังโฆ
อา
หุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย
อนุตตรังบุญญาเขตังโลกาสา
ติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโต
โลกวิทูอนุตต
โลปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม
สันทิติโก
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามี
จิปฏิปันโนภควโต
สาวกสังโฆยา
ทิทังจตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสาบุคลาเอสะ
ภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย
อัญชลีกรณิโย
อนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัม
ปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตต
โลปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตา
ธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโต
สาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยาติทังจตาริ
ปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโย
ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติติปิโส
ภควาอะระหังสัม
มาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร
ปุริสธรรมสารถิสัท
ธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก
กาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโก
ปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
โอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆ
ยาติทังจตาริปุริสายุคานิ
อัฏฐาปุริสาภุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ
ปาหุนยโยทักขินายโย
อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติติปิโสภควาอะระหังสัมมา
สัมพุทโธปิจา
จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวมนุส
สานังพุทโธภควาติสวาก
ขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเว
โพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน
ภควโตสาวกสังโฆ
ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาติทังจตาลิปุริสายุคานิอาตาปุริสาภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตลัง
ปุญญา
เกตังโลกาสาติติปิโสภ